ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มาดูตัวทดสอบแบตเตอรี่ ทดสอบหัวชาร์จอะแดปเตอร์แล้วก็ตัวทดสอบ power bank นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กๆ ก็คือตัวช่วยในการ drain ไฟนั่นเองนะครับ ก็คือง่ายๆ เรียกว่าตัวกินไฟนะครับสำหรับตัวนี้เราสามารถใช้ทดสอบแทนหลอดไฟ มองว่าตัวนี้ครับคือเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนเหมือนหลอดไฟครับ ตัวด้านบนจะกินไฟประมาณ 1 แอมป์ตัวล่างจะกินไฟประมาณ 2 แอมป์นะครับเขาเขียนว่า 10 วัตต์แล้วก็ 10 วัตต์ จริงๆก็มองว่าอาจจะไม่ใช่นะครับ ก็คือผมทดสอบแล้ว ถ้าเปิดสวิตช์2ตัวพร้อมกันจะกินไฟประมาณ 3 แอมป์เอาไว้ทดสอบแบตเตอรี่ในการจ่ายไฟเต็มๆออกจนแบตหมดอะไรทำนองนี้ แล้วก็ทดสอบการจ่ายไฟของหัวชาร์จของอะแดปเตอร์นะครับ การทดสอบก็ผมทดสอบลองมาหมดแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัววัดไฟ PCX นะครับ สามารถที่จะวัดไฟได้ KCX 017 นะครับ วัดไฟได้เช่นกัน แต่ว่าผมก็มีซื้อตัวนี้มาด้วย ตัวนี้ก็เป็นตัววัดไฟผ่าน USB-A นะครับ เสียบ USB-A แล้วก็เสียบออกไปหาเครื่องใช้ไฟฟ้า หามือถือดูว่ากินไฟเท่าไหร่ 2 ตัวนี้โอเคครับใช้งานได้ แต่มีตัวที่ใช้งานได้ดีกว่า อันนี้ผมไม่เปิดแล้วกันนะครับ ตัวที่ใช้งานได้ดีกว่าคือตัวนี้ล่าสุดนะครับ เป็น tester มี USB-C นะครับ ต้องเป็นคู่นี้นะครับ หรือจะเป็น USB-A เสียบเข้าแล้วก็ออกคู่นี้นะครับ ต้องเป็นด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้น ไม่สามารถเสียบ USB-C แล้วออกเป็น A ได้นะครับ ผมจะทดสอบด้วยการใช้หัวแปลง อันนี้เป็นหัวแปลงนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย ผลที่จะได้จากการทดสอบตัวนี้นะครับ เขาก็จะกินไฟมากขึ้นนั่นเอง แล้วความร้อนก็จะเกิดขึ้นบริเวณนี้ครับ ร้อนมากเลยนะครับ แตะแทบจะไม่ได้นะครับ ก็ปล่อยให้เขาร้อนไป เขาทำเป็นระบายอากาศตรงนี้ไว้ให้นะครับ ผมมีหัวชาร์จ 3 ตัวนะครับ เป็น UGREEN 65 วัตต์ เป็น UGREEN 100 วัตต์ แล้วก็เป็น Anker นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบคร่าวๆกัน ให้เห็นภาพว่าใช้ยังไง แล้วก็ สามารถที่จะประยุกต์ใช้ แล้วก็ดูประสิทธิภาพของหัวชาร์จด้วยนะครับ ผมจะเสียบเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ผลก็จะประมาณนี้ เห็น 5.9 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ ไฟพร้อมเปิดนะครับ ผมจะเปิดสวิตช์ไฟตัวนี้ ด้านนี้ก่อน สังเกตดูมีการดึงไฟ 2.2 แอมป์ บนขวานะครับ ตัวนี้เริ่มร้อน โอ้ ร้อนมาก แตะได้นิดหน่อยนะครับ มันจะร้อนมากตรงนี้ เนี่ยครับ คงที่เปิดอีกตัวหนึ่งนะครับ 3.2 แอมป์ ตัวนี้ดึงไฟแรงมากนะครับ ร้อนมากตอนนี้ แสดงว่าหัวชาร์จตัวนี้จ่ายไฟได้ 5.09 โวลต์นะครับ โวลต์ไม่ตก แล้วก็ 3 แอมป์ 3.21 แอมป์เต็มๆนะครับ หัวชาร์จ UGREEN 65 วัตต์ เดี๋ยวทดสอบกับตัว 100 วัตต์บ้างนะครับ เสียบไปก่อน แล้วก็เปิดไฟทีละตัว 2.17 โอ้ ก็จ่ายไฟได้ 3.15 แอมป์ 3 แอมป์เช่นเดียวกันเต็มๆนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง Anker นะครับ เปิดไฟ 2.14 แอมป์ โอ้โวลต์ตก มีโวลต์ตกนิดนึง เอ๊ะ ทำไม Anker โวลต์ตกนะครับเนี่ย แล้วก็เปิด อู้ ดึงไฟแรงโวลต์ตก โอเค มีการชดเชยขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็ ให้สุดๆนะครับ โอ้ จ่ายไฟได้ 3 แอมป์ที่ 5 โวลต์ 15 วัตต์ สูงสุด 3.06 แอมป์ แต่มีโวลต์ตกนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้อุ้ยร้อนมาก เช่นเดียวกันถ้าเราจะวัดที่พอร์ต USB-C นะครับ เราก็จะต้องเปลี่ยนตัว ผมมีตัวนี้เป็น USB-C ก็เสียบขา output แบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทดสอบ ด้วยการเสียบเข้าไปที่ USB-C เนี่ย ผมทดสอบแบบนี้ โอเคมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดนะ 5.09 2.23 แอมป์ครับ ประมาณนี้ 3.26 แอมป์ โอ้โห นี่นะครับ จ่ายไฟได้เต็มๆ ปิดก่อน แล้วก็ ลองอีกอันหนึ่งครับ UGREEN 100 วัตต์นะครับ โอเค ลองเปิด 2 แอมป์ แล้วก็เปิด 1 แอมป์ตามนะครับ 3.23 แอมป์เต็มๆที่ 5.17 โวลต์นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโปรโตคอลที่เขาสามารถคุยแบบ Fast Charge ได้ Quick Charge 3.0 ตัวโวลต์จะเปลี่ยนไป โวลต์จะเปลี่ยนไปเป็น 9 โวลต์ 12 โวลต์ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมือถือนะครับ แต่ตัวนี้เขาคงที่ที่ 5 โวลต์เนี่ย 5.07 โวลต์นะครับ ประมาณนี้ มาดูอีกมุมหนึ่งเราจะเอาไว้ drain แบตเตอรี่นะครับ ก็คือผมมี power bank 2,000 มิลลิแอมป์อยู่ตัวนี้นะครับ ผมจะเอามาทดสอบตัวที่เป็น USB A ก็เสียบ USB A เข้าไปตรง output นะครับ แล้วก็เอามาทดสอบ โอเค เนี่ยครับ ประมาณนี้ ยังไม่ได้เปิดนะครับ จะดูว่า Xiaomi 20,000 มิลลิแอมป์ตัวนี้อยู่ในนี้นะครับ จะจ่ายไฟเท่าไหร่ เราเปิดทีละตัว 2.15 แอมป์ 3.1 แอมป์โอ้โหจริงๆจ่ายไฟได้เต็มที่เลยครับ สุดๆเลยอ้าว เฮ้เหมือนจะไม่ไหว น็อกเลยเอาใหม่ครับ เอาใหม่นะครับเหมือน power bank จะตัดพลังงาน โอเคมาใหม่ นี่นะครับ จ่ายไฟคงที่ 2 แอมป์ แล้วก็ 3 แอมป์ได้ไหม อุ้ยมีการตัดพลังงาน แสดงว่าโหลดเกินครับ น่าจะได้แค่นี้ ดูอีกช่องหนึ่งนะครับ โอเค 5.13 โวลต์นะครับ จริงๆก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครจะเอามา drain แบตเตอรี่คืออยากให้แบตหมดเร็วทดสอบแบตเตอรี่ไล่ประจุอะไรประมาณนี้ก็เปิดประมาณ 2 แอมป์ทิ้งเอาไว้ยาวๆนะครับปล่อยให้เขาร้อนไปเปิดพัดลมให้ด้วยก็จะใช้งานได้เป็นตัวทำให้กินแบตนั่นเองนะครับ อันนี้เหมือนกันไหมดับ ไม่ไหวครับ เมื่อสักครู่ตัวไฟของ power bank มีการกระพริบแล้วก็ตัดไฟเลยนะครับจ่าย 3 แอมป์ยาวๆไม่ได้น่าจะได้แค่ 2 แอมป์นะครับ เอาใหม่นะครับ ก็ประมาณ 2 แอมป์ตามสเปคนะครับจ่ายได้แค่นี้ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้ก็เอาไว้ใช้ในการ drain แบตเตอรี่ใช้แบตเตอรี่ให้หมดเกลี้ยงเร็วๆนั่นเองแทนมือถือไม่ต้องเสียบมือถือทิ้งไว้นะครับมันนาน ก็จะทำให้เป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนที่โอ้ยร้อนเป็นพลังงานความร้อนที่ตรงนี้นะครับเราก็เป่าพัดลมให้เย็นๆทิ้งไว้แป๊บเดียวแบตเตอรี่ก็หมดแล้วนะครับ ก็เอามาฝากสำหรับใครที่อยากได้อุปกรณ์ทำนองนี้ติดบ้านนะครับเผื่อไว้กรณีที่อยากทดสอบตัวหัวชาร์จตัวอะแดปเตอร์แล้วก็อยาก drain แบตเตอรี่ให้หมดเร็วๆพวก power bank อยากซ่อม power bank แนะนำตัวนี้ติดบ้านครับตัวละ 50 บาทนะครับก็หาซื้อได้ตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าเกิดใครอยากให้ทดสอบอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้เช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะเห็นประโยชน์ของตัวนี้แล้วก็ใช้งานตัวนี้ได้ ง่ายๆนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ